ตั้งแต่ตอนกี่โมงคะแม่ไฟเนี่ย เป็นแต่
ช่างพงว่าไลฟ์สดเห็นตั้งนานแล้วมันแตกอยู่ในหม้อนี่ว่ะ
เมื่อคืนเหรอเมื่อเช้า
ไม่ใช่ตั้งนานหลายวันแล้วแต่เมื่อคืนนี้ไฟมันมับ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 
อ๋อ โอ
อ้าวมัน้เป็นอะไรไฟมันกระพริบ
ค่ะค่ะ
นะ ก็เลยบอกว่า
อืม
เออ เอาสักคลิปสัก
ในหอยปลาตัวนี้
นี่นะคะเนาะ ร้านแม่คำใสก็เกิดไฟนะคะ
ที่เลือกครับ
คล้ายคล้ายไฟจะช็อตนะคะ
เอา
คล้ายไฟช็อต นะคะ
ก็
ก็เห็นหลายวันแล้วนะคะเนาะ
แต่เขาเห็นแต่ป้าคำใสไม่เห็นหลายวันนะคะก็เพิ่งเห็น
นี่น้องรักยิ้มพี่เฟื่องเก่งจังเลยเนี่ยเดาถูกอยู่ อืมคุณ
วันนี้ก็
เอฟ เจสวัสดีครับรักยิ้มน้องรักยิ้มพี่
โทรให้ช่างไฟมานะคะ
เอฟเจ คุณอวตารสวัสดีค่ะ คุณ
<coughs> มันไฟมันกระพริบ
มิฟู อ่าหนึ่งร้อยแล้วค่ะค่ะ คุณอวตารสวัสดีครับน้องสาวรักยิ้มค่ะ
กระพริบมากเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ไม่ได้ไม่ได้เปิดทั้งคืนเลยเพราะว่ามันกระพริบ
คุณอวตารแอปเฟื่องสวัสดีครับนะคะ น้องยิ้มพี่อวตารนะคะ คุณมิฟูสวัสดีครับ
แต่ไม่รู้ว่ามันเสียงอะไรแต๊บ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 อยู่ก็บอกว่าเอ๊หนูทำไมมากัดเสื้อผ้าบ่
อื ม โอ้ มันช็อตตั้งแต่ข้างบนนู้นเหรอคะ
จ้ะช่างบอกว่ามันช็อตข้างบน
อืม อ๋อ มันไม่ได้เกี่ยวกับหม้อ
มันไหม้มันห้อยไหม้แล้วครับ
อ๋อ มีรอยไหม้
อืมแล้วก็สายของอันนั้นก็ถูกตัดนะ
อืม
ค่อยพันเดือนละสองเส้น
นี่นะคะ
ตอนแรกเดี๋ยวค่อยยังเบิ่งคืออีกใหญ่
ว้ายมาเฮ็ดให้ยายได้
อ๋อเครื่องมือค่อยอยู่บ้านคุณสูง
อันนี้นะเบิ่งดูลูกเออเลออันนี้นะ
นี่นะคะก็
เลยครับ
เขาปาดนี่นะมันโต
ร้านแม่คำใสนะคะก็
โอ้คือไปเฮ็ด
เราก็ต้องระมัดระวังไว้ในเรื่องไฟเนาะ
นี่นี่สายอันนี้นะนี่
เรื่องสายไฟอะไรเงี้ยมันสามารถรั่วได้นะคะเนาะ
ดูซิมันลอยต่อนะ มันอุ้ย
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังถ้ารั่วแล้วก็โอ้มันอันตราย
มันสายเน็ตเลยครับตัวนี้นะ
สายเน็ตนั่นแหละเขาเขาปาดนะแต่
นะคะ
ทำไมไปปาดอย่างนั้น
จักจังหวะผมมัน ผมก็ต่อไม่ได้และสายเน็ตนี่คือมันเป็น
อืม
วงจรนะของเขา
คุณฟูนะคะ มอร์นิ่งครับคุณอวตารสายลับนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ใหญ่สายเน็ต
เออเออ พยายามไม่หรอกสายเน็ตนะแต่ว่าช่างนะไม่มันไม่ทำอย่างนั้นหรอก รัชนีดูแล้ว
เพราะมันต้องเฮอสะสังเน็ตเขามาต่อนะครับผมก็
อืมนั่นแหละ อันดูไฟนี่แหละนี่ถ้ามันไม่แต๊บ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 อยู่ตรงนี้ก็พอแล้ว
ต้อง เออ อยู่เทิงพุ่นมันอยู่เติมมีเกี่ยวครับ
ว้าย ตกใจหมดก็บอกว่าเอ๊ะไฟทำไมมันมันแป๊บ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 อยู่แป๊บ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 
ไอ้เจียวโทรบอกว่าเร็วๆได้เร็วๆได้
อืมยานจนเลนหนีไปแล้ว
ก้อยกับหัวไอ้ฝาวมาแล้ว เข้าอันตื่นนอนเมื่อกี้ โอ้
เออ
ก็เลยโทรบอกไอ้เจียวแล้วครับ
จ้าจ้า เสื้อขาว เจ้าได้หรือเปล่าเสื้อขาว
มาเป็นพ่อค้าแล้วบ่
ยังไม่ได้หรอกแม่ เขาบอกว่าให้อัน อะไรนะ ต่อไปนี้นะให้เสื้อขาวกับเสื้อเหลืองของปู่นะ
ให้ให้รำมันเหรอ
เออแดงอะไม่ให้
อืม
ได้ยินเขาพูดอย่างนั้นเลย
ค่ะ
เอฟ ซี นั่นแหละพูดแต่เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
ก็บางครั้งเราก็ตามไม่ทันเพราะว่าเงินมันไม่ค่อย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
อยู่หน้าบ้านลุงพลนะคะ
สวัสดีค่ะ